สวัสดีครับคุณผู้ชมกับพบ Tar OldSailor นะครับ วันนี้ก็จะอยู่กับโปรแกรม Lumafusion นะครับ โปรแกรมตัดต่อบน iPad และก็ iPhone นะครับ วันนี้เราจะมาตัดต่อวิดีโอไปด้วยกันนะครับ ผมจะขึ้นเวลาไว้ด้านข้างนะครับ ว่าอะไรช่วงเวลาไหนเราทำอะไรบ้าง วันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับการหาเพลง การใส่ไตเติลแล้วก็การใส่ ครอปบาร์ การตัดวางคลิปนะครับ ให้ลงกับเพลงแล้วก็การตัดการทำ color correction แล้วก็การทำ color grading นะครับสำหรับคนที่สนใจเรียนรู้ในการตัดต่อด้วยโปรแกรม Lumafusion นะครับ ก็กด subscribe ช่องนะครับ เราจะได้รับชมนะครับวิดีโอใหม่ๆ ลิงก์แรกนะครับก็จะเป็น playlist ทั้งหมดของ Lumafusion วิดีโอที่ผมทำไว้ตั้งแต่ทุกอย่างเลยแทบจะครบครบแล้วนะครับ ก็คือถ้าดูจบ playlist น่าจะตัดต่อได้พอสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปรับชมนะครับ วิธีตัดต่อเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ คือการเริ่มต้นอย่างแรกของผมก็คือจะสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ ก็แท็บเข้าไปที่สร้างโปรเจกต์นะฮะ หนึ่งครั้งตั้งชื่อไปก่อนนะฮะ ก็ ตั้งชื่อว่า โมเดลนะฮะ ผมจะใช้เป็น ยี่สิบสามจุดเก้าแปดเจ็ด นะฮะ หรือว่า ยี่สิบสี่ นะฮะ ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าผมถ่ายมาเป็น หกสิบ เฟรม per second นะครับ แต่ผมจะเอามา slow ลงนะฮะ โอเคครับ ก่อนอื่น ผมจะไปตามหาเพลงก่อนนะครับ เพลงที่เราต้องการก็คือมีสองแบบ เราสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ใน ของฟรีนะครับ ของ เจ้าตัว YouTube App นะฮะ นี่ฮะ มันจะมีด้าน ด้านล่างนี่ครับ เนี่ย ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เพลงฟรีนะฮะ เราสามารถมาเลือกได้ ก็ลองฟังดูได้นะฮะ หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ ถ้าใครอยากจะได้เพลงฟรี ก็ไป search หาใน YouTube เองก็ได้ครับ ของผมก็จะหาประมาณว่า Lo-fi Hip Hop Lo-fi Hip Hop นี่ครับอันแรก No Copyright นะครับ ก็คือพวกนี้มันจะเป็นเพลงที่ ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ อาจจะเข้าไปฟัง จะเข้าไปฟังท่อนฮุกว่า โอเค ก็จะเอาเพลงนี้แล้วกัน วิธีของผมก็คือจะ ใช้เป็น screen record นะฮะ ตรงนี้ make sure ว่าไมค์เราปิดไว้นะครับ ก็ start recording นะครับ โอเค record เรียบร้อยก็ กดเล่นเพลงครับ จริงๆวิธีเนี้ย จริงๆบางเพลงเขาจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ แต่บางที เพลงมันเต็มหรือว่าอะไรลิงก์มันเต็มหรือว่าอะไรสักอย่างครับ บางทีมันจะ ดาวน์โหลดลำบากนิดนึง ผมก็เลยจะใช้วิธีนี้ แล้วก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ บางทีเขาจะเขียนไว้ว่า ใช้ได้แต่ต้องให้เครดิตเขานะครับ ก็เราก็ไปให้เครดิตเพลงไว้ใต้คลิปนะครับ ได้เพลงมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะไปเลือกในส่วนที่ ในท่อนที่ผมจะต้องการใช้นะฮะ โอเค เริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้ ก็เอามาลงนี่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ได้ แล้วก็ อาจจะทำ ไตเติลก่อนนะฮะ กดบวกเข้าไป เป็น main title นะฮะ เพื่อจะใส่เทคบางอย่างเข้าไปนะฮะ ตรงนี้เราสามารถ ดาวน์โหลดฟอนต์มาใส่ได้นะครับ ถ้าใครมีฟอนต์ที่อยากจะใส่ มันเป็น iOS ใหม่นะครับ เราสามารถเขียนได้ ลองดูสิ ไม่ไม่ตรงเลยครับ เอาใหม่นะครับ O L D S A I L O R F I L M M แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ โอเคเรียบร้อย ดัน เปลี่ยนฟอนต์หน่อยนะครับ จะเอาตัวหนาๆนิดนึง มีไหมเอ่ย โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะใส่ เอฟเฟกต์นะครับ ปิดเข้ามาก่อน O blending นะฮะ เฟรมแรก เราจะไม่เห็นเลื่อนมาสัก ยี่สิบ เฟรม เฟรมแรกก็ opacity ออกไปก่อน ลองดูครับ โอเคครับ ยี่สิบ เฟรม แล้วก็มา ตรงนี้เหมือนเดิม จะ ไปที่โหมดเดิมครับ blending เลื่อนกลับมา ยี่สิบ เฟรม สร้าง keyframe หนึ่งที แล้วก็เลื่อนมาสุดท้ายกลับไป ประมาณนี้ง่ายๆ หรือถ้าใครอยากให้มัน แลดูมีลูกเล่นเยอะหน่อย ก็ ใส่เบลอนะครับผมจะไปใส่เบลอแต่ผมจะเลื่อนมา keyframe นี้ก่อน เพื่อจะได้ตรงกัน โอเค มานี่ก่อน นี่ครับรูปหยดน้ำมันจะมีเบลอนะฮะ ศูนย์นะฮะ เลื่อนมาเฟรมแรก เบลอไปเลย มันจะค่อยๆขึ้นมา อันนี้เหมือนกันครับ สร้าง keyframe มาสุดท้ายแล้วก็เบลอ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ผมจะเอา ครอปบาร์ ใส่เข้าไปก่อนนะฮะ เลื่อนขึ้นไปบนๆเลย เผื่อเราจะใช้ทำอะไรนะฮะ พวกนี้ อันนี้ก็จะเป็น crop cinematic bar นะครับ คลิปแรกจะใช้อะไรดี เอานี่ครับ ครับปึ๊บเดินฮะช็อตเดิน ปกติ โอเคเอาลงมาก่อน นี่ครับมันก็จะเป็น cinematic อย่างนี้นะฮะ แต่ผมจะ slow คลิปนะครับเพราะว่าผมถ่ายมาหกสิบเฟรมนะฮะ ก็มาที่รูปนี้ฮะ ปุ๊บลด speed ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ผมว่ามันแข็งไปผมจะ ค่อยๆเปิด บาร์นี้ขึ้นมานะฮะ จะเข้าเข้าไปด้านในนี่ฮะ มาโหมดนี้ แล้วก็มาโหมด cropping นะฮะ สร้าง keyframe ไปหนึ่งที top ปุ๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วมาสัก เหมือนเดิมครับสักยี่สิบ ยี่สิบเฟรม เอาคืนครับให้เหมือนเดิม นะครับลองเล่นดู ถ้าเร็วไปเร็วไปนี่ ก็เลื่อน keyframe ออกมานะผมให้มันประมาณนี้ดีกว่า เข้าไปใหม่ปุ๊บ ไปที่เดิมนะครับ Cropping Mode สร้าง keyframe ไปก่อน แล้วก็มาที่ keyframe นี้ลบออกไปครับ มันก็จะค่อยๆเปิดให้เรา ลองเล่นใหม่ โอเคครับ เราจะเห็นสังเกตว่า ด้านล่างนี่ครับ ตรงที่ เสียงเพลงของเราเนี่ยมันจะมีช่องใหญ่ๆ ก็คือมันจะเป็น beat ใหญ่นะฮะ เราสามารถให้มันเปลี่ยนฉากตรงนี้ได้เลย แล้วมันจะ smooth มากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนฉากของเรา เข้าไป เอาไปเข้าไปใกล้นิดนึง นี่ครับ ช็อตอะไรประมาณนี้ เพื่อให้มันดูต่อเนื่องกันนะครับ เหมือนเดิมเข้าไป slow จะเห็นว่าหัวขาด ถ้าไม่อยากให้หัวขาดเข้าไปปรับได้นะครับ ใน Fit Mode เนี่ย หรือว่า Side Position ก็ได้ครับ นี่ครับ แกน X เราปรับได้ แต่นี้ของผมไม่เป็นไร ผมโอเคแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนตรง beat ก็ได้ครับ นี่ครับ ตรง snare ก็ได้ ที่จะมีเส้นขึ้นใหญ่ๆ ขึ้นมาตรงนี้ครับ วับ แล้วก็เอาเป็น จากนี้ ตรงนี้ก่อนดีกว่า อ๋อตะกี้มัน close up แล้วก็พยายาม ให้มันเป็นฉากสลับกันนะครับ กว้างบ้าง tele บ้างอะไรประมาณนี้ครับ แล้วมันจะได้แบบดูเปลี่ยนวิว การมองของเราเรื่อยๆนะครับ โอเค ลองเล่นคลิปดู มานี่ปุ๊บ ถ้าช็อตที่มี movement จริงๆอยากได้ช็อตที่มี movement นะ เพราะว่ามันจะมี sound เนี่ยครับ คือแบบทำซูมหรือทำอะไรเป็นเอฟเฟกต์ซูมก็ได้ โอเค แต่ไม่เป็นไร เราเอาต่อวิดีโอง่ายๆกันก่อนครับวันนี้ ปั๊บเข้าไปเหมือนเดิม slow ลง เปลี่ยนฉากตรงที่เป็น snare ปั๊บ อะไรประมาณนี้ เข้าไป slow คลิปวิดีโอ เราลองเล่นคลิปดู ตะกี้จะเห็นว่ามันเปลี่ยนฉากไม่ตรงบีทนะฮะ เราเข้ามาขยับนิดนึง ครับให้มัน ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะไปปรับ คนขึ้นมานิดนึง เห็นแต่หัว อะไรประมาณนี้ นี่ไม่ตรงบีทเท่าไหร่นะครับ พยายามปรับให้มันชนบีท ถ้าเราปรับตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเลื่อนตาม ประมาณนี้ ส่วนแรกได้ไปแล้วนะครับ เมื่อเราเรียงคลิปเสร็จแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปของผมก็จะเป็นการทำ color correct นะครับ ก็เข้าไปนี่ครับ ตรงนี้ครับ color and effect นะครับ ก็ original เราเลือกก็จะปรับไหนผมก็จะเอาให้คลิปมันแบบครึ้มๆหน่อยครับ อะไรประมาณนี้ ก็สามารถปรับพวกนี่ครับ ไฮไลท์อะไรเอาลงได้ครับ แต่ของผมถ่ายมาค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะโอเค copy ก่อน เราจะเอามาโยนใส่ตรงนี้เลยครับ อืมอืมอืมน่าจะต้องเข้าไปลองเพจไม่ลงนะฮะ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง เพราะปกติเราจะ copy ตรงนี้ครับ โอเค ลอง copy สองตัวนี้ แล้วก็โอเคมาใส่ ใส่คลิปนี้ โอเค ต้องเลือกที่แท็บที่คลิปก่อนนะครับ เพจโอเคครับมาแล้วฮะ เราต้องเลือกที่เป็นตัวถาดสีนะครับ ตรงนี้มืดไปนิดตรงที่หน้าจะเปิด Shadow ขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ คลิปนี้ก็เหมือนกันครับ จะเพจลงมาเลย โอเค อันนี้ก็เหมือนกันครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ครับ ของผม Color Correct และเรายังสามารถไปต่อได้นะครับ ตัว Color Grading จะสามารถใส่หลัดได้ ตามใจเรานะครับ ไปหาดาวน์โหลดได้นะครับ หรือถ้าใครอยากได้หลัดนี้ผมจะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ปุ๊บ อะไรประมาณนี้สักหกสิบของผม Copy เหมือนเดิม มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ paste เพจลงไปนะครับ เนี่ย เอฟเฟกต์ก็จะมา ประมาณนี้ ครับผมก็ได้คลิปมาแล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเล่นให้ดู จะเห็นว่าตอนจบมันตัดแข็งไปเลยเราสามารถใส่นี่ครับไปที่เมนูด้านบนนะครับเลือก Transition ส่วน Audio เราใส่ Video Cut Cross Audio Cross ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพลงมันจะค่อยๆจบลง ประมาณนี้ ตัววิดีโอก็ใส่ Cross Dissolve นะครับเข้าไป มันก็จะค่อยๆจบ ครับก็จะเป็นประมาณนี้เราก็สามารถ Export คลิปออกไปได้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการตัดต่อต่างๆสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสไตล์ Cinematic นะครับ ส่วนวิดีโอหน้าก็จะมีลูกเล่นอะไรมากกว่าเดิมครับมีการทำเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเข้ามาอีกนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกด subscribe ช่องด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเวลาวิดีโอออกใหม่ๆมาเมื่อไหร่จะได้รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผม